สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะตอนนี้ไม่ว่าเราจะเดินไปทางไหนหรือว่าไม่ว่าเราจะอยู่ในโลกของออนไลน์หรือออฟไลน์นะเราต่างหนีคำนี้ไม่พ้นจริงๆนะที่ผู้คนพูดกันอย่างกว้างขวางนั่นคือคำว่าเป้าหมายหรือโฟกัสนั่นเองนะคะคำว่าโฟกัสก็คือการที่เราเห็นภาพความสำเร็จของเราหรือว่าเราต้องการบางสิ่งบางอย่างแล้วก็อยากให้สิ่งนั้นประสบความสำเร็จนะคะและบอกเลยนะคะว่าเมื่อไหร่ที่เราโฟกัสนะคะภาพชัดเจนนะก็ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะประสบความสำเร็จนะคะแต่ทุกความสำเร็จต้องอาศัยการโฟกัสนะคะไม่ต่างอะไรจาก2สิ่งนี้นะคะนั่นคือเลนเว้านะคะเลนเว้าไม่มีจุดตัดแสงหรือว่าไม่มีจุดโฟกัสนะคะก็ไม่ต่างอะไรจากผู้คนนะที่เห็นภาพความสำเร็จของตัวเองนะแต่ว่าไม่ได้ลงมือทำบางสิ่งบางอย่างนะคะที่จะทำให้สถานการณ์ก่อเกิดทำให้ภาพนั้นเป็นจริงนะคะส่วนเลนนูนนะเลนนูนมีจุดตัดแสงหรือเรียกว่าจุดโฟกัสนั่นเองนะคะแต่ต้องอาศัยนะคะการตกกระทบของลำแสงนะจนตกกระทบของลำแสงมาที่จุดโฟกัสนะทำให้แสงเกิดความเข้มข้นนะแสงเกิดความเข้มข้นในการที่จะทำบางสิ่งบางอย่างนะโดยที่จากแสงสว่างก็กลายเป็นความร้อนนะเพราะว่าแสงเข้มข้นจากจุดโฟกัสนะทำให้กระดาษเผาไหม้ได้นั่นเองนะไม่ต่างอะไรจากผู้คนนะที่มีภาพในจินตนาการหรือว่ามีภาพความสำเร็จนะแล้วก็ลงมือทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะจูนนะหรือว่าเพื่อที่จะดึงดูดสถานการณ์ให้ภาพเหล่านั้นเป็นจริงนะคะไม่ต่างอะไรจากเลนนูนที่มีจุดโฟกัสนั่นเองนะคะเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะขอบคุณนะคะที่ฟังจนจบบ๊ายบายค่ะ